แนวหน้า
น้องนั้นธนาและก็น่าสงสัยทำไมหัวใจละไปอยู่ข้างฟ้า
ข้างขวา ข้างขวา
ขวา
ขวาไม่ใช่ฝาฝานี่มันนี่แล้ว
ข้างฝานะมัน มีดเหน็บแล้ว
ทำไมหัวใจละไปอยู่ข้างขวา
ได้อยู่
ได้ละได้
อนุโลม
อีกทั้งมือแหวนก็แสนจะดีพี่เบิร์ดพี่กี้ ขอบคุณครับเอ๊ะ พี่เบิร์ดพี่กี้มันมีมาช้า จึงขอเชิญขอชวน มาร่วมขบวนให้สะใจ ปกปกชึ่งแบบไทยๆให้สบายก็อุลา พบกันวันแม่โอเจ้าแพรสีจำปา
พบกันวันแม่โอแพรสีตาแฟนๆมาแน่นขนาดแฟนๆมาแน่นขนาดเชิญชมลำตัดสังกัดชีตา
มันมาอีกแล้ว มันจริงๆ โอ้โห ไปไหนไปด้วยแล้วขอช่วย2 บาทขึ้นเขาลงห้วยช่วยเลยเต็มที่ไปไหนไปด้วยขอช่วย2 บาทถ้าร่ำถ้ารวยช่วยเลย3 บาทหน้าที่เราทำให้เขาสนุกปลดเปลื้องความทุกข์ให้หายห่างไป วันการโป่งโป่งชึงและพอถึงเวลาเราก็มาโป่งชึง โป่งโป่งชึง